รีวิวการเดินทางค่ะนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นคลิปที่ของเมื่อวานนะคะไม่ไม่ได้อัดคลิปค่ะ เพิ่งตัดต่อเสร็จวันนี้ก็คืออ่าการเดินทางนะคะ ก็คือตอนนี้ก็อยู่เอ่อกรุงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพื่อที่จะ เดินทางมาสนามบินสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็คือตื่นเช้าประ อ่า ตั๋วนะคะ ก็คือประมาณเครื่องออกประมาณแปดโมงเช้าค่ะ แต่เราไปตั้งแต่ห้าโมงครึ่งอะค่ะตีตีห้าเนาะตีห้าโมงเผื่อเวลาไว้ค่ะถึงสนามบินประมาณหกโมงค่ะ เราเผื่อเวลาไว้เพราะว่าการเดินทางในกรุงเทพก็คือเผื่อเวลาค่ะ อยู่สนามบินก่อนจะดีกว่านะคะ ก็คือเดินทางมารอนะคะ แล้วก็เช็คอินนะคะ แล้วก็เช็คกระเป๋าเรียบร้อยค่ะทุกคนแล้วก็รอนะคะ แต่ตอนดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเราตัดสินใจถูกมากเพราะว่าเครื่อง landing ก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ทุกคนปกติจะ ออกเครื่องออกประมาณแปดโมงใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือออกก่อนเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะเจ็ดโมงสิบนาทีก็คือเครื่องออกแล้วค่ะทุกคน ก็คือโชคดีมากๆเลยนะคะ เครื่องออกก่อนเวลานะคะ เพราะว่าแต่ผู้โดยสารในเครื่องก็คือไม่ไม่ได้เต็มเครื่องนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราอยู่บนเครื่องบินนะคะของไทยเอเชียนะคะ ทุกคนก็เครื่องกำลัง landing ค่ะ ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบเราก็ออกแล้วค่ะ ทุกคน ก็คือเก็บภาพบรรยากาศบนเครื่องตอนสนามบินมาฝากนะคะ ทุกคนนี่คือเช้าเช้าเลยนะคะ บรรยากาศแบบเช้าเช้าเลยนะคะ คือบรรยากาศดีมากนะคะ ที่กรุงเทพนะ แต่จะบอกว่าขึ้นเครื่องไปสักพักค่ะ พอเครื่องจะลงนะก็คือที่สุราษฎร์คือฝนตกค่ะทุกคนนี่ค่ะเครื่องกำลังจะ landing ลงนะคะ ทุกคนแต่ว่าฝนตกค่ะสนามบินสุราษฎร์ธานีฝนตกก็คือเขาเช็คสภาพอากาศแล้วก็คือ อากาศก็คือฝนตกนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะวันนี้นะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะฝนตกทั้งวันทั้งคืนแหละแล้วประมาณนี้นะคะ คือเราไม่ได้เน้นไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าเราเป็นเน้นไปทำธุระนะคะ ทุกคนแต่ว่าอยากไปพักที่เดิมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือสถานที่เอ่อสถานสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็คือฝนตกลงจากเครื่องฝนตกเขาก็จะมีรถรถมารับนะคะ ทุกคนก็คือบรรยากาศคือแฉะไปเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ สนามบินสุราษฎร์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนแต่ก็เนี่ยค่ะส่วนใหญ่นะคะ ไม่มีคนไทยนะคะ ในการเดินทางนี่มีแต่ชาวต่างชาติเลยนะคะ ทุกคนเครื่องบินลำนี้ ชาวต่างชาติคือเยอะมากนะคะ เนี่ยการเอ่อเป็นประสบการณ์นะคะ ตอนนั้นเราก็คือต่อจากนั้นเราก็คือถึงสนามบินเราก็มารอเอากระเป๋านะคะ แล้วก็ รอรถเช่านะคะ ก็คือเราเช่ารถไว้นะคะ ก็คือเขาก็กำลังจะเอารถมาส่งนะคะ การเช่ารถก็คือเราต้องเช็คสภาพรถก่อนนะคะ ก่อนที่จะเช่าก็จะมีรอยขีดข่วนตรงไหนบ้างนะคะ เราก็ต้องจำรอยเอาไว้ เขาก็จะบอกว่ามีรอยแล้วตรงนี้ตรงนี้นะคะ เผื่อเพื่อเผื่อเผื่อเผื่อว่ามีรอยใหม่นะคะ เขาก็จะดูว่าเราทำเอ่อไปขูดขีดรถของเขาตรงไหนมั่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางค่ะจาก อ่าสนามบินสุราษฎร์นะคะ มาที่เขาหลักพังงาค่ะ ระหว่างทางก็คือแวะทานอาหารก่อนค่ะทุกคนเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ อร่อยมากเป็นอาหารใต้ค่ะทุกคนรสชาติก็คือใช้ได้เลยรสชาติอร่อยเลย คือมารอบที่แล้วคือติดใจร้านนี้นะคะก็คือแวะนะคะ ทุกคนก็คือทานข้าวทานอาหารได้พอสักประมาณเกือบบ่ายสองค่ะทุกคนเราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลัง อันนี้จะเป็นที่เดิมที่นี่เคยมาพักรอบที่แล้วนะ ถ้าใครได้ติดตามนะคะ คือพักที่นี่คือสะดวกสบายแล้วก็ อ่าเจ้าของน่ารักนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมา